โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสี่หนุ่มเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานคอลเลคชันใหม่ของ
อ่าวันนี้ก็ดีใจมากครับที่แบบได้มาร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันของ Tom Ford ครับรวมถึงแบบว่ามีแบรนด์ๆทั้งหลายอีกหลายๆแบรนด์ด้วยตื่นเต้นพูดพูดไม่ชัด
ครับผม
อ่าตื่นเต้นเป็นเกียรติเป็นเกียรติเลยว่าเป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าถูกเชิญมาร่วมงานในวันนี้ครับ
<laughs> ใช่ครับ
เป็นไงพอไปดูแล้วแบบมีรุ่นไหนเราแบบประทับใจไหม
ประทับใจทุกรุ่นเลยได้ไหมครับ
เนาะรู้สึกว่า
<laughs> เป็นคนโลภครับผม
หลายๆรุ่นมันแบบเหมาะเหมาะกับการแต่งตัวในหลายๆสไตล์ครับมีสไตล์แฟชั่นด้วยแล้วก็มีแบบเรียบๆหรูๆก็มีครับ
ครับ
ก็มีทั้งแบบในแบบที่มันเป็นแบบว่าสายตาแล้วก็กันแดดเราเอางี้ดีกว่าใครเล็งแบบกันแดดใครเล็งแบบสายตา
ผมละกันผมรู้สึกว่าช่วงนี้กำลังหาแว่นสายตาใหม่อยู่ เผื่อมันจะมีแว่นสายตาที่ถูกใจแต่เมื่อกี้แอบเล็งว่ามีหนึ่งอันที่ถูกใจอยู่เดี๋ยวอาจจะเข้าไปดูใหม่
อ่าส่วนของผมก็น่าจะเป็นแว่นกันแดดครับเพราะรู้สึกว่าแว่นกันแดดสวยมากมีหลายแบบด้วยและอีกอย่างแว่นแสงตาไม่จำเป็นแล้วครับเพราะผม มองทุกคนชัดเจนมาก
กันแดดเหมือนกันครับผมเป็นคนที่ด้วยความที่ผมติดแว่นกันแดดอยู่แล้วบางทีจะชอบเอามาคาดผมบ้างเวลาไม่ได้สระผมออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมก็ของผมก็ต้องเป็นกันแดดเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแดดประเทศไทยเนี่ยร้อนแล้วก็ฝนก็ตกก็ต้องใส่กันแดด
อ๋อ
อืม
เพราะว่ารังสี ยู วี มันแรงไงแว่นกันแดดก็สำคัญต่อชีวิตประจำวัน่เราด้วย
อ่าใช
อ่ะให้ฝากคอลเลคชันใหม่นี้หน่อยกับแฟน
ครับผมก็ขอฝากคอลเลกชันใหม่ของทาง Tom Ford ด้วยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆตัวที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็น่าจะเข้ากับทุกคนได้ในหลายๆลุคเลยครับ
ครับ
ๆมาอัปเดตงานทีละคู่เลยเนอะอ่ะเริ่มจากคู่นี้ก่อน อี พี แปดผ่านไปแล้วต้องรักมหาสมุทร
อ่า
อี พี แปดผ่านพ้นไปเรื่องในเรื่องกำลังเข้มข้นครับเรื่องกำลังเข้มข้นก็ใครดู อี พี แปดไปเนี่ยน่าจะเห็น teaser อี พี เก้าแล้ว เริ่มมีฉากบู๊เข้ามาเริ่มมีการเคลียร์ประเด็นต่างๆ อี พี เก้าสนุกมากครับทุกคนอยาก
ใช่ครับแล้วก็เรียกว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของเรื่องแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นว่าอ่ามีตัวละครหลักเพิ่มขึ้นมาก็คือมีพ่อของต้องรักซึ่งก็อยากให้ทุกคนติดตามว่าแผนการของปรินที่วางแผนไว้กับคู่กับคุณพ่อจะจบที่ตรงไหนครับก็อยากให้ติดตามครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยช็อกไปอีกครับ
เรียกได้ว่า อี พี นี้คุณต้องรักเขารักมหาสมุทรแล้วหรือยัง
โอ้ย
มันดูทรงมันมา
ยังไงยังไง
ผมว่า
ถามความเห็นบอสอินดีกว่า
เออ
อ่า โยนเลย
ผมว่าเขาก็มีใจตั้งแต่
มา
อี พี แรกๆแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
เอ
เอา
ย
อ
จริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากจะซื้อกลับหรอกเขาอยากจะเอากลับไปด้วยเลยแหละ
อ่า
อ่ะถามความเห็นคนดูเลยสิแปดอีพีเป็นยังไงพัฒนาการเรื่องเรื่อง
ครับผม เอ จริงๆเหมือนผมแบบแอบเห็นวับวับแบมแบมอะไรไม่รู้ผมก็แบบไม่ค่อยได้กด้เข้าไปดูครับผมแต่ว่า
โอ คุณ รู้เลยคุณโฟกัสอะไรเนี่ย
<laughs> ความรักของคุณต้องรักกับมหาสมุทรเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเป็นความรักที่แบบ จริงๆเอาใจช่วยทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆก็ตามเนาะอย่างแบบเรื่องปมเก่าของคุณต้องรักแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อาจจะมีจริงๆเรื่องเนี้ยคนทั่วไปอาจจะได้แบบสัมผัสกับมันจริงๆอะไรเงี้ยผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลย
ใช่ อืมใช่ครับโอ้ขอบคุณนะ
แล้วอื่นราคาเป็นไงเห็นผลงาน
จริงๆอ่ะต้องบอกว่าผมอะแอบดูอยู่นะแอบดูอยู่นะจ๊ะเออ
เออ
ก็จริงๆผมมาชอบ character อ่าเรียกได้ว่าชอบ character พี่พีทด้วยแล้วก็ชอบ character พี่หมุดพี่หมุดเวลาเสยผมอย่างเงี้ยอ่าแล้วคุณต้นรักก็จะมีความแบบ แสบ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 นิดนึง
มีความแซ่บมีความแซ่บ
อ่าเรียกได้ว่าแบบว่าไม่ยอมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมต้องเป็นพี่มหาสมุทรเท่านั้นนะถึงจะเอาคุณต้องรักอยู่
คนอื่นเอาไม่อยู่
ก็จริงๆกันเรียกว่าน่าจะแบบพ่ายแพ้คุณมหาสมุทรแล้วหรือเปล่า
ผมว่าเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างจากแมวแมวดื้อเป็นแมวเชื่องเชื่อง
ก็รอดูครับว่าที่บอกว่าแพ้เนี่ยเดี๋ยว อี พี เก้า อี พี สิบก็เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออแต่เรียกได้ว่าอีแบบก็อ้อนสุดฤทธิ์เลยนะแบบมาอ้อนตลอด
เขาเรียกว่า
อย่าเพิ่งไว้วางใจ
คนพิเศษถ้าเกิดเรามีคนพิเศษเราก็จะทำเหมือนเขาเรียกว่าอ้อนอยากอ้อนกับคนพิเศษของเราอยากแสดงความรักกับคนพิเศษ
มีคนอยากรู้ว่าตอนนี้มหาสมุทรได้เงินไปกี่บาทแล้ว
ผมนับไม่ถ้วนเลยครับนี่เงินนี่เงิน
อิจฉามหาสมุทรจังเลย
แค่เงินเดือนเงินเดือนก็เดือนละเจ็ดแปดหมื่นแล้วใช่ไหม
จริง
เออไม่รวมไม่รวมอย่างอื่นด้วยนะ
ไม่รวมทิปไม่รวมโบนัส
นี่อยู่มากี่เดือนแล้ว
กลับไปก็รวย
อยู่มาหลายเดือนแล้วนะของเก่านี่ก็ได้หลายแสนแล้วนะ
ใช่ แต่เดี๋ยวคอยดูเงินที่ได้กลับมาต้องคืนหมดเลยก็ได้ใครจะไปรู้
เอ๊ะ spoil หรือเปล่า
เอาเงิน
spoil หรือ
เอา spoil หรือเปล่า
เนี่ย
เปล่า
เนี่ย
ก็ spoil ให้ฟัง
คุณจะทำยังไงเอาเงินที่เขาจ้างเราไปขอเขาแต่งงาน
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนรอดูเพราะจริงสำหรับหมาสมุทรเนี่ยศักดิ์ศรีมันสำคัญกว่าเงิน
เอาล่ะ
เอ้ย
เออ
ไม่จริงด้วยจริงแต่แค่ว่าเงินบางทีเขาไม่อยากได้สิ่งเขาต้องการคือความรักอยู่ต้องรักมากกว่า
เออ
เอ้ยหวานจังเลยอ่ะ
เอ้ยหล่อหวานเจี๊ยบ
เออ
ขอคันบ้างพี่เซอร์ขอแบบนี้บ้างดิ
เราจะมีแบบต้องย้อนกลับไปทะเลอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่าก็ทิ้งทะเลมานานแล้วนะ
คิดถึงทะเลเหมือนทะเลเหมือนกันอ่ะเราอาจจะจบซีรีส์ด้วยทะเลก็ได้ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้ช่วงต้นทะเลมันมีความแซ่บ
ใช่
ช่วงท้ายๆของเรื่องทะเลอาจจะมีความหวานเจี๊ยบก็ได้อ่
ใช่
ความแซ่บทะเลเดือดใช่ไหม
า ทะเลเดือด
อ่ะถามหน่อยคะแนนคิดว่าเราแบบคะแนน ซีนแบบ สิบของเราเนี่ยมันอยู่ระดับไหน
มีสิบให้สิบ
อืม
มีร้อยให้ร้อย
อ่า
มีล้านให้ล้านไปเลยครับ
เออ
ยอม
ผมให้แปดครับชอบเลขแปด
ยอม
อ่า
ที่สุด
ว่าทำไมไงอะมหาสมุทรได้แค่แปดตลอดกาลเลยเหรอ
ผมผม เขาชอบเลขแปดไง
อ๋อ
เลขแปดเขาคือ infinity
เออ
ไม่มีที่สิ้นสุดครับ
มันคือเต็มพิกัดละ
หันไปบอกหันไปบอกผู้ข้างเขาเพิ่งปล่อยแบบน้ำจิ้มมาว่าแบบด้วยก็อยากจะลองไง
อ่า
ผมอยากรู้ว่าว่าแบบ
จริง
นี่ใช่ใช่ครับ
สรุปแล้วมหาสมุทรหรือสึนามิ
อ่
ไม่แต่แต่ผมได้ยินคุณ
อ่
า
สัมภาษณ์ว่านะ
า
พี่เรื่องหน้าจะไม่ยอมพี่พายุคือคุณหมายถึงอะไรเหรอ
อืมอ๋อหมายถึงว่าในเรื่องของการแสดงต่างๆการเข้าถึงบทบาทและอารมณ์ของตัวละคร
อ่า
อืม
อย่างเช่น
อย่างเช่นเวลาโกรธ
อ่า
เวลาเศร้า
ไหนทำ ไหนกดสิเวลา
เวลาเศร้าเวลา
แล้วก็เวลารัก
เศร้า เอ้
เอ้ย
มาขนาดนี้ปล่อยมานะเป็นน้ำจิ้มนี่ฝ่าฝนมาอีก
ย
อ่าใช่
แล้ว เขาถามว่าคู่นี้
มากับฝนนะ
จะเลิกมีฝนกี่โมง
จริงๆผมก็คิดว่าจะเลิกแล้วนะแต่สรุป
จริง จะเลิกแล้ว
เลิกอะไร
เลิกเลิกมากับฝน
เลิกคนเหรอ
อ๋อ
แต่มากับเธอแทน
อ๋อ เอ
อืม้
เธอไหนล่ะ
ยเธอไหน
ว้ายเธอเธอ
คือ
เธอที่ใส่ชุดนอนสีเหลืองๆหรือเปล่า
คือ เรื่องก่อนพายุเรื่องนี้เซอร์รัส
ว้า
เสื้อรัดครับผม
ไม่เซอร์ดิเคน
ยังไงยังไงล่าสุดปล่อยน้ำจิ้มออกมาให้แฟนๆแบบว้าวใจ
อ่า น้ำจิ้ม ก็จริงๆปล่อยออกมาแค่ประมาณนาทีกว่าๆเองเนาะนิดนึง
ครับผม
ครับ
อยากให้ได้เห็นว่าเออเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงมันเป็นซีนแรกด้วยที่อ่าพี่สลัดกับน้องภูกันเนี่ยได้เจอกันครับผมในเรื่องแล้วก็จริงๆมันมันเห็นแค่เสี้ยวนึงจริงๆอ่ะผมหัวยังเปียกอยู่เลยอ่ะพี่สลัดอ่ะ
ครับผม
อืม
แต่น้องผู้น่ารักนะผมสั้น
วันนี้ก็พูดไป
เอ้
แต่เขาบอกว่าอันนี้เปลี่ยนเรื่องหน่อย
ย
เออไปปักตรงใจไหมอยู่ดีเปิดมาถึงอะไรก็ไม่รู้มาพูดแบบคนเดียว
คือรู้สึกว่าพี่เซอร์โผท่อนที่พี่เซอร์ผมมาก็คือเฮ้ยเปียกฝนแต่ยังรออยู่
อ่า
อ่า ส่วนน้องผู้กันก็ น่ารักเป็นทรงผมที่ผมตัดครั้งแรกในชีวิตเลยครับก็ฝากด้วยครับ
เออแต่เขาบอกว่าหน้าม้ามาน่ารักเป็นเด็กเลยอะ
ใช่แล้วเขาหน้าเด็กจริงๆนะครับทุกคนตัดมาแล้วแบบหน้าเด็กเด็ก
อุ้ย บ้าจริง
ตัวน้อยตะปุตะปิ
ไหนไหนทางนี้ทางนี้หน่อยรีวิวฝั่งนี้หน่อยเป็นไงคิดว่าเขายังไงเขาปล่อยน้ำจิ้มแบบความน่ารักมาแล้วอะ
คือโห ที่จริงอ่ะไอ้จริงผมชอบหนังไซไฟอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าพอเรื่องนี้มันมีความแบบ ข้ามภพข้ามชาติมีความแบบคนละ multiverse อย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันน่าสนุก
อ่าข้ามมิติข้ามมิติ
เออ
รู้สึกว่าน่ารักกลับมาอีกครั้งหนึงดีกว่าครับแล้วแบบอยากเห็นทั้งคู่แบบจะออกมาเป็นยังไงพี่เซอร์มาในลุคเท่ๆข้ามภพมากับนี่
น้องเซอรัสเอ้ยน้องผู้การ
น้องผู้การน่ารักมากคืออยากรู้ว่าความเท่กับความน่ารักเนี่ยจะมาจบตรงไหน
อี พีเจ็ดเขามาโผล่เรื่องเราเรื่องเขาเราจะไปไหม
อ่า
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เออ
อาจจะอาจจะมีอะไรที่มันแบบ
ยัง ใช่
หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ในจักรวาล
เออบอสโกงง่าย
ไม่ไม่
ต่อๆไป
สุด
เรา spoil ไม่ได้
อันนี้ก็
spoil ไม่ได้
แต่เราเราอยาก
พี่
ใช่
spoil ไงให้ทุกคนมาแบบเผื่อจะได้เจอพี่พี่ฟอร์ดกับพี่พีทในเรื่องอะไรอย่างงี้ใช
อ่า ให้คนรู้ เออ่พี่ก็ว่างนะบอสเอิญพี่ก็แบบว่าพร้อมจะแบบ
เออ
เออพร้อมอยู่
เดี๋ยวนะ
พร้อมพี่พร้อมเสมอ
พี่เมย์ครับ
เออแต่ว่าทางคู่นี้เขาก็เวิร์กช็อปอย่างหนักหน่วงเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อืมครับผมเป็น
กับ
ก็อยู่ในช่วงหา
ไงบ้าง
character ครับผมด้วยความที่ character ทั้งสองตัวทั้งอ่าพี่สราแล้วก็น้องผู้กันเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากพี่พายุน้องเมย์ระดับหนึ่งเนาะ
อืมครับ
ก็เลยอยู่ในช่วงกำลังหา ตัวละครทั้งสองตัวนี้อยู่ครับแต่ว่าจริงๆรู้สึกว่าเราก็มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะแล้วเราก็แบบเหมือนแบบค่อนข้างแบบเจอกันแล้วเนาะระดับหนึ่ง
ใช่ครับจริงๆเราเจอกันระดับหนึ่งเลยกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนเราได้ลองผิดลองถูกกันครับว่า
ใช่ครับ
character ไหนที่แบบพี่เมย์เขาชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็ต้อง ในการที่เราเป็นนักแสดงอะเราก็ต้องขายไอเดียของเราด้วยเผื่อว่าแบบว่ามันจะ work กับการทำงานมากขึ้นอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะแล้วแพทเปิดกล้องมาหรือยัง
plan เปิดกล้องมาหรือยังอันนี้ก็บอกบอกไม่ได้สิผมไม่โป๊หรอกนะอันเนี้ย
เออ
บอกไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยแต่
<laughs>
เออทำมือได้บอสทำมือ
ว่า
ครับผม
ทำมือทำไม
อ่า
เดือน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 ที่จะถึงนี้หรือเปล่า
อ่ะ เออเออ
อ่ะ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 เออ
เออ
เอ้ยทำไม่ได้ทำไม่เป็นทำไม่ได้จิ้ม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 
เอเจอเออเออ
ชึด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 
ฮะ
อยู่เต้นเหรอ
ไม่
อ๋อ
ผมใบ้แล้ว
เจ็ด
อ๋อต้องให้แฟนๆไป
ผมใบ้แล้ว
เออ
โอ้ย ก็บอกไม่ได้แต่ว่าไม่ไม่นานเกินรอแน่นอนครับมันเรียกได้ว่ากระพริบตาทีเดียวอุ้ยเริ่มถ่ายแล้วเหรออย่างเงี้ย
ใช่
เพื่อนทำผลงานมาดีขนาดนี้เราต้องทำผลงานดีกว่าเขานะ
ก็หวังว่า จะ
จะเต็มที่แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆทุกผลงานที่พวกเราได้ได้รับนะเรื่องโอกาส
เต็มที่อ่าเรียกได้ว่าเต็มที่ครับผม ใช่
โอกาสดีๆจากจากพี่พี่ผู้ใหญ่ใจดีอะไรเงี้ยเราก็อยากจะตั้งใจ
ครับ เต็มที่กับมันเนาะ
พยายามเต็มที่กับมันให้แบบให้ผลงานที่เราทำเนี่ย
ให้มันออกมาดีที่สุด
อ่าใช่แล้วครับ
อืม เพื่อให้เราแบบไม่มาเสียใจทีหลังอย่างน้อยเราทำเต็มที่ของใน part ของเราแล้ว
อ่า
ครับ
อ่ะให้ทางนี้ฝากโค้งสุดท้ายของต้องรักฝากให้แฟนๆรอเป็นกำลังใจหน่อย
ครับผมก็โค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับต้องรักมหาสมุทร Love Sea Series นะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับ เริ่มดูได้แล้วนะครับทุกคนทุกวันอาทิตย์ครับทุกคนเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ใช่ครับ แล้วยังสามารถรับชมเป็นแบบออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับ ได้ที่แอป iQIYI และเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ครับผม
ครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็สำหรับพวกเราสองคนเนาะก่อนอื่นเลยฝากคุณต้องรักกับมหาสมุทรด้วย แล้วก็เดี๋ยวฝาก The Boy Next World บวงสรวงไปแล้วก็
ครับผม
ใช่ครับ
ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับ ผมก็สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ ของพวกเราได้ที่ มี มาย Official ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับเราทั้งสี่คนเลยครับ
ครับผม
นะครับฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
ขอบคุณครั
บั
บ
อินเสิร์ตจ้าไปที่ทางเดียวกันค่ะ
ได้ขอรับ
โอเคนี้ก่อนนะครับ
โอเค หมุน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 
ขอบคุณครับ
กันหน่อยเนาะ
พี่ฝนถ่าย
เรียกสุดหล่อหันพึบเลยครับ
ครบครบไหมครับฝั่งนี้ครบไหมครับ ได้เนาะ
ฝนเรียกน้องด้วย พี่ฝนเรียกน้องด้วย
เรียกได้นะครับผม
เรียกได้เลยครับ
ครับผม ครับผมมือถือครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณคั
ับ
บ
รับขอบคุณมากเลยครับครับ
ขอบคุณนะครับ